สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้าทำธุรกรรมอะไรคะ
ว่าจะมาดูเรื่องเปิดบัญชีอะค่ะ
พนักงานแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อวชิราพรกสิวิริยะวงศ์นะคะ เลขที่ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะหกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่หกหมดอายุวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสองสองห้าหกแปดนะคะ แล้วก็ใบอนุญาตนายหน้าประกัน ชีวิตนะคะเลขที่หกศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเก้าหมดอายุวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองห้าหกแปดนะคะ เดี๋ยวขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงค่ะ ลูกค้าดึงหน้ากากลงให้หน่อยจ้ะ ลูกค้าชื่อคุณสุธาทิพย์แก้วชื่นชัยนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ปัจจุบันตามบัตรเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาชีพค่ะ
พนักงานบริษัทค่ะ
รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นค่ะ
ที่อยู่ที่ทำงานค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ ทับเจ็ด หมู่หกค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
แจ้งสี่สิทธิขั้นพื้นฐานผู้บริโภคนะคะ ข้อหนึ่งสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องข้อสองสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระข้อสามสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมข้อสี่ สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ ลูกค้าดูเป็นตัวเงินฝากนะคะฝากประจำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูตัว Product Catalog นะคะ ฝากประจำที่แนะนำนะคะจะมีฝากประจำแบบทั่วไปอะค่ะสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนแล้วก็สามสิบหกเดือนนะคะแล้วก็จะมีแบบฝากประจำดอกเบี้ยด่วนอันนี้ฝากเจ็ดวันได้ดอกเบี้ยนะคะมีแบบสามเดือนแล้วก็สิบสองเดือนค่ะแล้วก็ฝากประจำแบบ up and up ค่ะมีสิบสองเดือนแล้วก็ยี่สิบสี่เดือนค่ะ ลูกค้าสนใจแบบไหนเป็นพิเศษคะ
เดี๋ยวนะ เอ่อเอาเป็นตัวดอกเบี้ยด่วนแล้วกันค่ะ
ค่ะถ้าตัวดอกเบี้ยเดือนสิบสองเดือนนะคะแนะนำดอกเบี้ยอยู่ที่ ปัจจุบันดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ
ค่ะ เอาตัวนี้แหละค่ะ
Fact sheet นะคะ อันนี้จะเป็นตัวดอกเบี้ยด่วนนะคะฝากประจำดอกเบี้ยด่วนสิบสองเดือนค่ะจำนวนเงินฝากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะและการฝากครั้งต่อไปครั้งละ ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อัตราดอกเบี้ยของสิบสองเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจเปลี่ยนแปลงได้โดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะ ตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยนะคะ คำนวณจากเงินต้นคูณระยะเวลาการฝากเป็นวันนะคะแล้วก็คูณอัตราดอกเบี้ยณวันฝากแล้วก็หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ตัวดอกเบี้ยอันนี้จะต้องหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรด้วยนะคะ การจ่ายดอกเบี้ยทั้งจำนวน อันนี้เดี๋ยวถ้าลูกค้าเปิดบัญชีวันนี้ค่ะ ลูกค้าจะได้รับดอกเบี้ยภายในเจ็ดนับตั้งนับตั้งแต่วันที่ฝากอะค่ะภายใน เจ็ด วัน โดยจะได้รับดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือว่ากระแสรายวัน ตามที่ลูกค้าแจ้งความประสงค์ไว้ในวันที่เปิดบัญชี พร้อมหักภาษีณที่จ่ายเลยนะคะ แต่ถ้ากรณีลูกค้าถอนเงินก่อน สาม เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากเงินลูกค้าจะไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยนะคะ กรณีถอนเงินรายการใดรายการหนึ่งก่อนครบกำหนด โดยฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป รับดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริง ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทบัญชีเบสิกนะคะ ที่ประกาศใช้ณวันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันนะคะ กรณีถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดค่ะ และได้มีการจ่ายดอกเบี้ยไปแล้ว เกินกว่าดอกเบี้ยที่มีสิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ลูกค้าจะได้รับเงินต้นคืนต่ำกว่ายอดเงินที่ฝาก โดยจะได้รับเงินต้นคืน เท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ยคำนวณได้ตามเกณฑ์ใหม่นะคะ ดอกเบี้ยก่อนหักภาษีณที่จ่าย ผู้ฝากได้รับไปก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษี ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายค่ะ ที่กรมสรรพากรด้วยตนเองนะคะ เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะคะ เปิดบัญชีได้ทุกสาขาของ ที ที บี หรือว่าสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้ผ่านทางแอป ที ที บี Touch นะคะ หากผู้ฝากมีบัญชีเงินฝากประเภทอื่นกับธนาคารอยู่แล้ว อันนี้สามารถเปิดผ่านทัชได้เลยนะคะ การเปิดการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากเพิ่มครั้งต่อไปนะคะ ลูกค้าจะต้องฝากอยู่ที่ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ต่ำกว่านี้ฝากไม่ได้ค่ะ ยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวแล้วก็บัญชีร่วมนะคะ จะต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน สองร้อย ล้านบาทต่อรายการต่อลูกค้าหนึ่งรายนะคะ ต่อระยะเวลาการฝาก บัญชีตัวนี้ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกับสินเชื่อของธนาคารได้นะคะ เงื่อนไขการฝากนะคะ การฝากเงินลูกค้าสามารถฝากได้ทุกสาขาของธนาคาร หรือว่าสามารถโอนผ่านแอป ที ที บี Touch นะคะ โดยโอนขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไม่ต่ำกว่านี้ สามารถถอนเงินหรือว่าปิดบัญชีได้ที่สาขาของธนาคารเท่านั้น การถอนเงินจะต้องถอนทั้งจำนวนที่ฝากในแต่ละรายการนะคะ จะแบ่งถอนเป็นบางส่วนนะคะ ไม่ได้ ต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือว่าบัญชีกระแสรายวัน เพื่อรองรับการโอนดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะคะ บัญชีฝากประจำตัวนี้ไม่มีค่ารักษาบัญชีนะคะ ธนาคารจะดำเนินการต่ออายุเงินฝากให้อัตโนมัติ กรณีเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนของลูกค้าครบกำหนดอะค่ะ ก็จะต่อไปอัตโนมัติเลย สิบสอง เดือนนะคะ เมื่อครบกำหนดเงินฝาก เอ่อ เป็นการต่ออัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะถอนก่อนนะคะ ลูกค้าจะไม่ฝากต่อ ควรมาถอนก่อนที่จะมีการจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าในรอบต่อไปนะคะ ช่องทางในการติดต่อแล้วก็ช่องทางการร้องเรียนนะคะ ติดต่อได้ที่ หนึ่งสี่สองแปด ค่ะ แล้วก็สาขา ที ที บี แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะ ตัวคำเตือนนะคะ เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันการเงิน ตามจำนวนที่กฎหมายกำหนด โดยปัจจุบันคุ้มครองเงินฝากไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะคะ เดี๋ยวอธิบาย checklist นะคะ พนักงานมีการแนะนำชื่อ แล้วก็นามสกุลเลขที่ใบอนุญาตของพนักงานแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารบกวนติ๊กถูกให้หน่อยนะคะ มีการพิสูจน์ตัวตนลูกค้าโดยการขอบัตรประชาชน แล้วก็ทำ เค วาย ซี ลูกค้าแล้วนะคะ สอบถามวัตถุประสงค์การเปิดบัญชีว่าลูกค้าเปิดไปเพื่อออมไปรับดอกเบี้ยหรือว่าเอาไปทำอะไรค่ะ มีการแจ้งสี่สิทธิ์ขั้นพื้นฐานผู้บริโภคสี่ข้อแล้วนะคะ แล้วก็อธิบายตัวฝากประจำมาค่ะว่ามีกี่แบบแล้วก็แต่ละแบบต่างกันยังไง พนักงานนำเสนอผลิตภัณฑ์ด้วย fact sheet นะคะ แล้วก็อธิบายรายละเอียดที่สำคัญของผลิตภัณฑ์ได้ครบถ้วนทุกหัวข้อนะคะ ขอเอกสารการทำธุรกรรมมาค่ะ อย่างครบถ้วน อธิบายวัตถุประสงค์การลงนามก่อนที่ลูกค้าจะเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็มีการทบทวนรายการธุรกรรมจำนวนเงินให้ลูกค้ารับทราบ ถูกต้องนะคะ มีการแจ้งช่องทางการติดต่อแล้วก็ช่องทางการร้องเรียนนะคะ และอันนี้เดี๋ยวก็ส่งมอบเอกสารให้ลูกค้าเป็นตัว fact sheet นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจค่ะ ลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวใช่ไหมคะถ้าจะเปิด
ใช่ ใช่ค่ะ บัตรประชาชนแล้วก็โหลดแอป ที ที บี Touch ตอนนี้เพิ่มช่องทางการเปิดอะค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดผ่านแอป ที ที บี Touch ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สนใจเปิดไปเลยไหมคะ
เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ถ้ายังไงสนใจติดต่อ ที ที บี ได้ทุกสาขานะคะ ที ที บี สวัสดีค่ะ